ได้แล้วสีส้มกับสีแดง กินเลยกินก่อน สวัสดีครับวันนี้ปาบาสพาน้องบีมมาเดินเล่นที่ตลาดปลาฟิชวิลเลจแถวบ้านเรา
วันว่าง
รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
หลายรอบมาก ว่างก็มาเดิน
ไปเดินดูเดินเล่นเที่ยวใกล้ๆบ้านเพราะบีมใกล้สอบปิดเทอมแล้วเลยไม่ได้ออกไปไหนไกล อัปเดตกันหน่อยดูซิมีอะไรบ้างนี่รถแต่ก่อนนะมันมีตู้ปลานี่ยังมีเนี่ยว่างอยู่เนี่ย
อ้าว
แต่ตู้ฝุ่นมันเยอะ เนี่ย แต่เหมือนเขาไม่ได้ทำความสะอาดกองน้ำให้มันใสนะ
เลยมองไม่ค่อยเห็น
รถตู้ปลารถตู้ปลาครับ บีมชอบ <laughs> นี่ก็มีป่าใช่ แต่น้ำมันขุ่นอ่ะ ไม่มีอุ้ย มีจิ้งจกอ่ะ จิ้งจกตาย
ตัวปลอมหรือตัวจริง
จริงตกลงไปมั้ง ตู้นี้น้ำใส ปลาสวายเอ้ยฝั่งนู้นอะไรตัวยาวๆ
ปลาไหลทะเลเปล่า
เหรอ อุ้ย ปลาไหล
มีว่าปลากระเบนนะ
ตัวใหญ่อะไม่ใช่ปลากระเบน
ปลากระเบนเอาออกแล้ว
ใช่เอาออกไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาก็เปลี่ยนปลาไปเรื่อย อุ้ยบี <laughs> บ้านปลา บ้านปลา น้ำขุ่นอะ มองไม่ค่อยเห็นปลา
เต็มเลยอ่ะ
หอยกิน หอยเต็มตู้ปลาหอยกินตะไคร่น้ำ
ดูดิ
มันขยายพันธุ์ไง หอยอะไรไม่รู้อะ โอ้มีปลาโป่งด้วย มีตุ๊กตาขาย ลูกโป่งปลายากลูกดอกอ่ะ มียิงปืนด้วย เอาป่ะเขาอยากบียิงไง บีมยังยิงไม่ได้หรอกต้องให้แม่ยิง10 บาท10 บาท ยิงปืนเอาดิ ให้บียิงไง
แล้วบีมยิงนั่นแหละ
ยิง ต้องจับช่วยเขาจับ โอ้บีมอยากยิงปืน <laughs> อยากยิงปืนให้พี่เขาสอน อ่ะ บีต้องช่วยเขาถือปืนนะมั้ง ปืนหนักปืนหนัก บีมอย่าหันกระบอกปืนไปทางอื่นนะ อุ้ยแรงเหมือนกันนะ
ใจเลยแบบเขาไปแล้วเนี่ยเล็กแปดอ่ะ
เออใช่เลข8โอ้เลข7เลข7หมดยังไหนดูสิเขาอะไรมั่ง
เขาดาวเหมือนกันนะ
อุ้ยแม่บีได้ดาวด้วยอ่ะโอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้บีมเป็นไง บีมยิงเข้าเนี่ย
10 บาทเองไม่แพงนะ โอ้ยซอยนี้ของขายเต็มเลย อุ้ยหมา ไปดูแมวดิ
ใช่
แมวลับแมวลับพวก เม่นแคะเม่นแคะ
บีมนี่พยักหน้าเลย
ถ้าหูพับมี15,000กับ13,000ครับ เป็นตาสองสีนะหูพับ
ดูหนูดิ
อันนี้เป็นหูตั้งครับตัวละ5,500
ตัวเล็กนิดเดียว
เลือกได้ยัง
หลับหลับ
เอาตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นผู้ชายครับ
บ้านเราเลี้ยงไม่ได้เราไปเที่ยวบ่อยบีมไม่มีใครดูแล ดูแมวลายนี้ดิ ร้อนร้อน หนูหนูหนู นี่หนู ไม่ใช่กระต่ายนี่หนู
อ๋อนี่หนูนี่
กระต่าย ได้เต็มเลย นี่อะไรอะบีมมาปะล่ะให้นมแพะมะ อุ้ยหมูตัวติ๊กนิดเดียว อุ้ยลูกหมู บีมให้นมเขาดิให้นมลูกหมูอะ
ใช่เดี๋ยวเอา
อันนี้ให้กระต่าย
กระต่ายกระต่ายกับกระต่าย
กินไหมดูสิ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ยนอนกินเลยเหรอ แต่ก็กิน กินหน่อยหนึ่ง กินกินกินหน่อยหนึ่ง
นี่ตัวนะตัวนี้ตัวนะอันนี้สีน้ำตาลนี่
กินใหญ่กินใหญ่ ลูกหมูตัวเล็ก
หนูน้อย
ใช่ ดูเจเลย บีมชอบ กินใหญ่กินใหญ่กินใหญ่ พี่เขาบอกแพะก็กินแครอทอ่ะให้เขากิน พอเขากินก็ปล่อยเลย เอากินไปแล้ว อุ้ยแพะชอบอ่ะ กินไม่ทันเลยแพะกินเก่งกินไม่ทันเลย เอา มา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  ให้หมูสองขวดเลยเหรอ
จะให้อะไรอ่ะ น่ารัก
หมูน่ารัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยนมเปื้อนหน้า
ใจเย็นลูกใจเย็น แบ่งให้เพื่อนกินมั่ง ไอ้เพื่อนเยอะ
กินเก่ง หมาลายจุดนี่หมาลายจุด ห้ามเอามือจับกรงหมานะ
เดี๋ยวหมาไม่สบาย
ใช่
จับเยอะท้อง
วิตัวนี้เล็กนิดเดียว ชื่อว่า นี่บีเกิลบีเกิล
มันกระลืนมากเลย
ตัวนี้นิดเดียวอ่ะ
ใส่ว่าชิวาว่าพันมีขน
ใช่ หมีตัวเล็ก
ใช่แฮมสเตอร์เหรอ
ตัวเล็กนิดเดียว
เอาไปเลี้ยง
ไม่ได้เราไม่มีคนดูเราเที่ยวบ่อยอุ้ยเขาใส่น้ำแข็งให้ด้วยอ่ะดูดิ เย็นเย็น เย็น เม่นตัวเล็ก
แต่ว่าน้องชอบเล่นกับ
อุ้ยแมว แมวเล่นของเล่น แมวขนปุยเลย เหมือนเสือเลย
ฉันจะนอนฉันจะนอน
อย่ามายุ่งกับฉัน
ไม่ฉันจะยุ่ง
<laughs> เอาของเล่นแย่ใหญ่
เอาไปโดยไม่อยากเงินกิน
โอ้ นี่ตู้ปลาใหญ่ครับ เอกปลาแปด ปลาเต็มเลยครับปลาแปดครับปลาแปดอู้อาช่อนอเมซอน เหรอ ว้าว เหมือนที่เราไปเที่ยวเลยอะ ปลา อุ้ยเนี่ยปลาทะเลบีมปลากระเบนดูดิ ปลากระเบนน่ะ ทำไมปากเป็นอย่างนี้อ่ะเนี่ยกระเบนเนี่ยที่บีมเคยให้หอยแครงเขากินน่ะ
อ๋อน่ารักเนาะ
ใช่นี่กระเบนแบบนี้แหละจำได้ที่บ่อบุรพา นี่ปลาทะเลนะปลาทะเลนะ เนาะกุ้งมังกร บีมเห็นไหม
มันเริ่มเลยอ่ะ
ในสุดเลยอ่ะอยู่กับ
มันต่อสู้กับ
ปลาฉลามอ่ะ
ปลาฉลามมันไม่กินเหรอ
ฉลามที่เราปล่อยไงเนี่ย ฉลามกบอ่ะ
ฉลามมันไม่กินปลาในตู้เหรอ
ไม่กิน โอ้แจ๋วไปเลย แต่อันบนนี่น้ำจืดนะไม่ใช่ปลาทะเล ดูดิฉลามเนี่ยวายของจริงเลยอุ้ยทะเลาะกันดูดิ อุ้ยมันต่อสู้กันบีม
ที่เราไปโรงแรมแล้วแม่ พิพิธภัณฑ์ฉลามอ่ะ
อุ้ยมันต่อสู้กัน
ฉลามครีบดำอ่ะ
ใช่เนี่ยกินกัดคนได้นะฉลามเนี่ย อ่านดิอ่าน เขามาหาทุนการศึกษาบีมเอาเงินใส่เนี่ย ใส่กล้องไว้ ทุนการศึกษาทุนการศึกษา บีมถามเขาเป็นใคร ไปจับมือพี่เขาดิ กล้าปะ ตอนนี้เรามาตามหาวุ้นที่อยู่ในเข็มฉีดยา สายใหม่ครับมีขนมขายมีของกินขายด้วยนะครับ ไม่เจอครับวุ้นในเข็มฉีดยากินไอติมรอดไว้แล้วกันนี่ บีครับบีมเข้ารถเลย
สีเขียว
สีเขียวครับ ได้แล้วสีส้มกับสีแดง กินเลยกินก่อน ดูบีมในเหงื่อแตกเลย ระวังล่นระวังล่นบี ไม้มันจะล่นแล้วว่ะ
ไม้มัน นิ่ม
เออ FC ลูกโป่งมาให้บีมขอบคุณครับ <laughs> มีดดาบมีดดาบ อ่ะตอนนี้เรามาแวะร้านต้นไม้ครับแม่บีซื้อต้นไม้กลับบ้าน โอ้ยเป็ดน่ารักกว่าบีมเปล่าว่า อันนั้นไปก็ได้เขาจะเอาอันนั้นสีฟ้า ได้ต้นไม้กลับบ้านแล้วครับ อ่ะโอเคตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับไปเดินมาเมื่อยเลยตลาดปลาฟิชวิลเลจที่บ้านโป่งราชบุรีสำหรับคลิปนี้ป้าบาสแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะ
With a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.